ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของ ฟอร์ด บรอนโก สปอร์ต บิ๊กเบนซ์ ปี 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัด ที่ยังคงสืบทอด DNA ความลุยแบบดั้งเดิมของตระกูลบรองโคพร้อมผสมผสานความเป็นรถใช้งานจริง ในชีวิตประจำวันมาดูกันครับว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบายและราคากันบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก บรอนโก สปอร์ต บิ๊กเบนซ์ ปี 2026 ยังคงสไตล์แข็งแกร่ง สมกับชื่อบรองโคตัวถังทรงเหลี่ยม ตั้งตรงกระจังหน้าขนาดใหญ่ และตัวอักษรบรองโคโดดเด่น ด้านหน้าทำให้มันดูบึกบึน และแตกต่างบนท้องถนนไฟหน้าเลดทรงกลมเข้ากับเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อย่างลงตัวเสริม ด้วยบังโคลนสีดำราวหลังคาและความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยส่งให้ภาพรวมดู พร้อมลุยทุกเส้นทางถึงแม้ขนาดกระทัดรัดแต่ก็ยังคงบุคลิกสายผจญภัย ไว้ครบถ้วนฟอร์ดยังเพิ่มสีตัวถังใหม่ๆสำหรับปี 2026 เพื่อให้ผู้ซื้อเลือกตามสไตล์ที่ชอบได้มากขึ้น ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์มีให้เลือก 2 แบบเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 3 สูบ 1.5 ลิตรกำลังราว 181 แรงม้า และเครื่องยนต์เทอร์โบ 4 สูบ 2 0 ลิตรที่ให้พลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้า ทั้งคู่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทำให้เหมาะกับการขับบนเส้นทางขรุขระออกแคมป์หรือวิ่งบนถนนที่มีหิมะระบบการสะเทือนถูกปรับมาให้รองรับทั้งความสบายบนถนนทั่วไป และความแข็งแกร่งเมื่อต้องลุยแม้จะไม่โหดเท่าบรองโคตัวใหญ่ แต่ก็ถือว่าพร้อมสำหรับการผจญภัยช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ได้สบายๆ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้ใช้งานจริง และนั่งสบายเบาะนั่งสูงทำให้ทัศนวิสัยกว้างมาพร้อมเบาะผ้าทนทาน เป็นมาตรฐานและมีการเสริมพื้นยางในจุดสำคัญ เพื่อทำความสะอาดง่าย หลังจากทำกิจกรรมกลางแจ้งเบาะหลังพับราบได้ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของสำหรับอุปกรณ์แคมป์จักรยานหรือของใช้ประจำวันระบบความบันเทิงมาพร้อมจอสัมผัส ขนาด 8 นิ้วใช้ซอฟต์แวร์ Sync 4 รองรับ Apple CarPlay Android Auto พอร์ต USB หลายจุดและ Wi-Fi Hotspot ระบบความปลอดภัย Ford Copilot 360 ให้มาครบทั้งระบบช่วยประคองรถในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ สุดท้ายคือเรื่องราคา บรอนโก สปอร์ต บิ๊กเบนซ์ 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,150,000 บาท ราว 33,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าน่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้รถสายลุยในงบที่ไม่แรงเกินไปหากเพิ่มออปชั่นต่างๆ ราคาสามารถขยับไปถึงราว 1,320,000 บาท ประมาณ 38,000 ดอลลาร์ แต่ก็ยังคุ้มค่ากับสมรรถนะความอเนกประสงค์และฟีเจอร์ที่ให้มา นี่คือการรีวิวแบบละเอียดของ ฟอร์ด บรอนโก สปอร์ต บิ๊กเบนซ์ ปี 2026 รถที่ผสมผสานความลุยกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ได้ลงตัวขอบคุณที่ติดตามรับชม Ms Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆครับ